NISSAN Note นะฮะ 1.2 VL ปี 2018 รถบ้านรถมือเดียวเลยนะครับ กว้างใหญ่แล้วก็เก็บสัมภาระได้เยอะสำหรับเจ้ารุ่นนี้นะครับพวงมาลัยก็จะเป็นแบบ 3 ก้านแบบสปอร์ตสวยงามนะพวงมาลัยก็จะเป็นแบบ multifunction นะ auto stop start stop ตัวนี้นะจะมีบ่งบอกถึงระยะ เตือนก่อนการชน ป้ายแดง 640,000 บาท เราลดราคาวันนี้เหลือ สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันในช่วงเซลล์ช่วยขายรถนะฮะ ผมเซลล์จี๊ดนะฮะ จากตลาดรถยนต์มือ 2 TK Good Car นะครับ วันนี้เรามีรถหนึ่งคันเป็นรถ ECO CAR นะฮะ นั่นก็อยู่ในค่ายของ NISSAN นะครับ เป็นรถ ก็อาจจะถูกใจวัยรุ่นนิดนึงนะฮะ ราคาเบาๆนะฮะ นั่นก็คือเจ้า NISSAN Note นะฮะ 1.2 VL ปี 2018 รถบ้านรถมือเดียวเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูออปชั่นกันเลยนะครับ เจ้ารุ่นนี้ว่าออปชั่นภายนอกภายในเขาออกแบบมาแบบไหนนะครับ รับชมกันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะฮะ เจ้า NISSAN Note ออปชั่นภายนอกภายในตัว VL ก็คือตัวท็อปนั่นเองนะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูด้วย ตัวรถกันเลยนะครับ มาด้วยสีขาวทั้งคันเลยนะฮะ ตัวนี้นะครับบ่งบอกถึงความสวยงามสีขาว แล้วก็ตัวนี้หน้ากระจังก็จะมีตัวนี้โลโก้ใหญ่ๆของเจ้า NISSAN นะฮะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นสีดำด้านนะเจ้ารังผึ้งตัวนี้ พร้อมโครเมียมรูปตัว U ใหญ่ๆทางนี้เลยนะครับ ด้านหน้าเลยนะครับ ฝั่งตัวไฟหน้าตัวนี้ให้มาด้วยเป็นแบบโปรเจคเตอร์เลยนะฮะตัวนี้นะ แล้วก็มีไฟ daytime ให้เรียบร้อยนะครับ เป็น LED นะฮะ ส่วนไฟด้านล่างก็จะมีไฟตัดหมอกตามสไตล์ของเจ้าตัวท็อปนั่นเองนะครับ ตัวนี้นะฮะจะมีไฟตัดหมอก แล้วก็ด้านตัวด้านชนหน้าตัวนี้จะมีโครเมียมตรงด้านล่างด้วยนะครับ พร้อมชุดแต่งรอบคันเลยนะครับ NISSAN Note นะฮะปี 2018 กันนะด้านข้างตัวนี้ก็มาด้วยกระจกมองข้างเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะครับ สีขาวแล้วก็มีไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้าง ตัวนี้กระจกมองข้างสามารถพับปิดเปิดไปแบบไฟฟ้าเลยนะครับ พร้อมหน้ายางก็คือ 185 65 R15 นี่ก็คือขอบ 15 อลอยเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ ก็จะเป็นแบบดิสเบรกยางใหม่ๆเลยนะ ปี 2022 ยังใช้ได้สบายๆนะ 2-3 ปีเลยนะครับ ด้านบนตัวนี้ก็จะมาด้วยสปอยเลอร์หลังด้านบนเลยนะครับ พร้อมเสาอากาศ original จากโรงงานเลยนะ มีติดฟิล์มให้เรียบร้อย มีไล่ฝ้า มีที่ปัดน้ำฝนแบบอัตโนมัติ มีโลโก้เจ้า NISSAN ด้านนี้ ตัวนี้ก็จะมีแบบสไตล์คีเล็กนะฮะตัวนี้นะครับ แล้วก็ ตัวนี้ก็จะบ่งบอกก็คือยี่ห้อ NISSAN Note นั่นเองนะครับไฟท่านท้าย ตัวนี้ก็จะเป็น LED หมดแล้วนะครับของเจ้า NISSAN Note ก็จะดวงใหญ่มองเห็นเด่นชัดนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็จะมีไฟทับทิมด้านข้างให้ด้วยนะครับ ตรงนี้เลยนะครับนะฮะ เปิดมาแล้วนะตัวนี้นะครับก็ กว้างใหญ่แล้วก็เก็บสัมภาระได้เยอะสำหรับเจ้ารุ่นนี้นะครับเจ้าของเดิมก็ ใช้แบบบ้านๆนะไม่ได้บรรทุกของไม่ได้ใส่สัมภาระอะไรพร้อมตัวนี้ก็จะมียางอะไหล่พร้อมเครื่องมือครบนะว่าจะเป็นแม่แรงบล็อกถอดล้อนะครับตัวนี้ยางอะไหล่ใหม่ๆเลยรถสวยเดิมหน้าหลังเดิมไม่มีเรื่องอุบัติเหตุชนด้านท้ายมานะครับ ตัวนี้นะฮะเดี๋ยวเปิดมาแล้วตัวนี้เดี๋ยวเรามาชมฝาด้านท้ายกันเลยนะฮะตัวนี้หัวน็อตด้านฝั่งขวาก็เดิมเลยนะครับไม่มีริ้วรอยในเรื่องการเปลี่ยนฝาท้ายมาใหม่นะฝั่งด้านซ้ายก็เดิมน็อตเดิมทุกอย่างเดิมรอยแม็กอาร์ตเดิมนะครับทุกอย่างสวยงามเดิมหมดเลยนะครับ โช้คก็ยังแน่นๆเดิมๆตะเข็บฝาท้ายก็สวยงามเดิมก็บ่งบอกถึงเรื่องรถคันนี้ไม่มีเรื่องอุบัติเหตุชนด้านท้ายมาเลยนะครับตรงนี้นะครับสวยงามเดิมเลยนะครับเดี๋ยวเรามาชมประตูฝั่ง ด้านซ้ายกันนิดนึงนะฮะ ว่ารถคันนี้จะมีเรื่องอุบัติเหตุชนด้านข้างมานะครับเดี๋ยวผมแกะกระดูกให้ดูเลยนะครับตรงนี้นะสวยงามเดิมแล้วนะครับแม็กอาร์ตรอยแม็กอาร์ตสวยงามเดิมตรงแนวทุกเม็ดเลยนะฮะบ่งบอกถึงรถไม่มีเรื่องอุบัติเหตุชนด้านข้างมานะครับฝั่งนี้ประตูฝั่งด้านซ้ายด้านหลังนะฮะเดี๋ยวเรามาดูประตูฝั่งด้านหน้ากันด้วยนะครับ ด้านหน้าก็ฝั่งด้านซ้ายนะครับตัวนี้ ตะเข็บประตูเดิมสวยงามเลยนะตะปูก็คือไม่มีการเปลี่ยนประตูมานะครับเดิมแล้วก็ ตะเข็บตัวนี้ ก็สวยงามเดิมทั้งคันเลยนะฮะ รอยแม็กอาร์ตทุกอย่างสวยงามเดิมนะไม่มีเรื่องอุบัติเหตุชนมาด้านข้างเลยนะครับ เป็นเครื่อง 1.2 ลิตรนะฮะในเรื่องกับอัตราการกินน้ำมันรุ่นนี้ต้องตอบโจทย์นิดนึงว่า NISSAN ค่าย NISSAN เขาออกแบบมารุ่นนี้ประหยัดมากไม่ว่าจะเป็น ตัวโฉมรถนะฮะแล้วก็ ตัวภายในก็กว้างขวางเก็บสัมภาระได้เยอะนะเดี๋ยวเปิดมาแล้วนะครับตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูเลยนะฝากระโปรงด้านหน้าตัวนี้ก็สวยงามเดิม original จากโรงงานเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูน็อตฝากระโปรงตัวบนตัวล่างเลยนะไม่มีการแกะไม่มีการเปลี่ยนนะครับเดิมเลยนะครับบังโคลนฝั่งด้านซ้ายเดิมๆบางๆนะนี่ฮะน็อตไม่มีการขันไม่มีการเปลี่ยนเลยนะครับเดิมรอยแม็กอาร์ตเดิมสวยนะตัวนี้ก็จะเป็นคานหน้าคานหน้าก็เดิมเลยนะครับ มีสติ๊กเกอร์ติดเรียบร้อย นะครับ ดูคมชัดเลยฮะสวยงามเดิมคานหน้าก็ไม่มีเรื่องอุบัติเหตุชนด้านหน้ามาส่วนฝากระโปรงด้านขวาหัวน็อตด้านบนด้านล่างก็ไม่มีการเปลี่ยนไม่มีการขันไม่มีการแกะทำใหม่เลยนะครับ แล้วก็บังโคลนด้านขวาน็อตก็ยังเดิมๆผิวบางๆเดิมๆบางๆปิ๊งๆใสๆเลยนะครับเป็นเครื่อง 1.2 ลิตรในเรื่องอัตราการกินน้ำมันประหยัดมากๆเลยนะครับตัวนี้ครับ เดี๋ยวเรามาดูออปชันภายในกันเลยนะฮะ เจ้า NISSAN Note 1.2 VL ตัวท็อปนั่นเองนะครับ ตัวนี้กุญแจก็จะเป็นแบบ Smart Entry นะฮะ ก็มือเปิดก็จะเป็นโครเมียมทั้ง 4 บานเลยนะครับ แล้วก็จะมีแบบตัวสามตัวนี้ก็จะเป็นแบบ Push Start นะกุญแจหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ มี 2 ชุดคู่มือครบเลยนะครับ book service ครบเลยนะครับ มาเดี๋ยวเรามาลองสตาร์ทดูนะฮะโอเค เปิดแอร์กันหน่อยนะครับ ข้างนอกอากาศมันร้อน ตัวนี้แอร์แอร์ก็จะเป็นแบบแอร์ดิจิตอลนะครับ ตัวนี้นะแอร์ออโต้มีแอร์ออโต้มีปรับโหมดต่างๆเลยนะครับ ตัวนี้เลยนะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูพวงมาลัยกันเลยนะพวงมาลัยก็จะเป็นแบบ 3 ก้านแบบสปอร์ตสวยงามนะพวงมาลัยก็จะเป็นแบบ multifunction นะฝั่งซ้ายนะก็จะมี ในโหมดปรับเครื่องเสียงแล้วก็โหมดปรับ โทรศัพท์นะฮะวางสายรับสายได้เลยนะครับ หน้าจอตัวนี้ก็ตัวท็อปนะ 1.2 VL หน้าจอตัวนี้ก็จะเป็นแบบของ Kenwood เลยนะฮะตัวนี้ก็จะแบบสัมผัสนะเรียบร้อยเลยนะครับ ตัวช่องแอร์ก็จะแบบกลมๆสวยงาม ด้านหน้าก็คอนโซลด้านหน้าก็จะเป็นแบบพลาสติกสีดำสวยงามนะมีแอร์แบ็ก2ใบนะฝั่งคนขับ แล้วก็ฝั่งคนนั่งด้านนี้นะฮะส่วนประตูทั้งสองฝั่งก็จะมีลำโพงให้ด้วย4บานเลยนะมีลำโพงให้เรียบร้อยเลยนะครับ กระจกก็จะเป็นแบบพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้านะครับ ตัวนี้ มานะครับ ระบบเกียร์ก็จะเป็นแบบเกียร์ออโต้นะตัวนี้นะเกียร์ออโต้นะมีปุ่มตรงนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะมีที่วางของให้เรียบร้อยเลยวางแก้วเนาะเก๊ะด้านข้างก็จะกว้างขวางใส่สัมภาระได้เยอะนะครับ ส่วนกระจกด้านฝั่งคนนั่งก็จะมีตัวบังแดดเนาะก็จะมีกระจกให้ด้วยนะครับ ฝั่งคนขับก็มีกระจกเหมือนกันนะเสริมหล่อสวยงามได้เนาะกระจกมองหลังก็จะเป็นแบบออโต้นะ ปรับเรืองแสงได้นะ ตัวนี้นะจัดเต็มเลยนะเจ้า ECO CAR รุ่นนี้นะครับ ฝั่งด้านขวาเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะฝั่งด้านขวาตัวนี้ก็จัดเต็มกันเลยนะก็จะมีแบบ auto stop start stop ตัวนี้นะจะมีบ่งบอกถึงระยะ เตือนก่อนการชน แล้วก็จะมีก่อนบ่งบอกกันนอกเลนนะรถที่วิ่งนอกเลนสามารถตัวนี้มันจะมี ไฟเตือนให้เรียบร้อยเลยนะครับ ฝั่งนี้นะกระจกไฟฟ้าออโต้ฝั่งด้านคนขับตัวนี้ก็จะขึ้นลงแบบออโต้ นะขึ้นลงแบบออโต้เลยนะครับ มี ไฟเก๋งด้านหน้าหนึ่งดวง ไฟกลางให้หนึ่งดวง เบาะก็จะเป็นเบาะหนังนะตัวนี้เนาะลูกค้าได้เบาะหนังไปเลยนะเบรกมือก็ ตัวนี้เลยนะครับ เบรกก็ ABS ด้านหน้า ด้านหลังก็จะเป็นตัวดำนะตัวนี้นะครับนั่งสบายนะ ข้างหลังจะกว้างหน่อยนะครับ ตัวนี้ ไม่เมื่อยนะตัวนี้ นั่งสบายเลยขายาวๆยืดเหยียดได้สบายเลยส่วนเบาะด้านหลังตัวนี้ก็สามารถพับได้นะครับ คุณลูกค้าถ้ามีสัมภาระนะฮะในนี้สามารถพับได้ ก็เกือบเรียบเลยนะอันนี้ พับได้เลยนะฮะ วางของได้เต็มที่เลยนะครับ อันนี้นะ วันนี้ราคาเล้าๆให้ลูกค้าเลย เป็น NISSAN Note รุ่น VL ก็คือรุ่นท็อปนะฮะตัวนี้นะ เลขไมล์ 100,000 โลเท่านั้น รถมือเดียวรถบ้านเลยนะครับ แล้วก็รับประกันบอดี้ไม่มีเรื่องอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับ เช็คมาเจอเรารับซื้อเต็มราคานะ วันนี้เราลดราคาพิเศษเลยนะครับ ป้ายแดง 640,000 บาท เราลดราคาวันนี้เหลือ 279,000 บาทนะฮะ ลูกค้าเครดิตดีสามารถกู้ได้เต็มเลยนะครับ ลูกค้าท่านใดที่อยู่ต่างจังหวัดดูรีวิวนี้อยู่สนใจอยากได้เป็นเจ้าของ ติดต่อทีมงานได้เลยนะครับ ส่งเอกสารให้เราตรวจสอบก่อนนะ เรื่องผ่านเรียบร้อยเราจะนำรถคันนี้ไปบริการส่งถึงหน้าบ้านท่านเลยนะครับ ฝากไว้ด้วยนะฮะ เจ้า NISSAN Note 1.2 VL ตัวท็อปปี 2018 แท้โมเดล 18 ผลิตปี 18 แล้วก็จดปี 18 เลยนะครับ รถสวยเดิมทั้งคันเลยนะ รุ่นท็อปสุดเลยนะครับ ลดราคาเล้าๆพิเศษให้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะ สำหรับวันนี้ผมเซลจีต้องขอลาคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมนะฮะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปต่อๆไปในราคาเบาๆให้ลูกค้านะครับ วันนี้ผมขอลาคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ